ผลของธรรมะจะประสบพบพานจะปรากฏในจิตใจของเรานี่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันรวยขึ้นมามันอะไรขึ้นมาขอให้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันดีขึ้นมามันไม่รวยก็ช่างหัวมัน จิตใจที่เคยโลภมันลดลงจิตใจที่เคยโกรธมันลดลงจิตใจที่เคยหลงมันลดลงความยึดมั่นถือมั่นที่มีจำนวนมากจะเป็นทุกข์มันลดลงจนผ่อนคลาย นั่นเนี่ยผลของมันเอากิเลสมาเป็นเครื่องวัดอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องวัด
โลกมันวุ่นวายนะไม่มีวันสงบหรอก คนในโลกมันก็อยู่กันด้วยกิเลส เบียดเบียนกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา ไปแก้ตรงนั้นเราแก้ไม่ได้เราตัวเล็กนิดเดียว พยายามฝึกตัวเอง ให้สามารถอยู่ได้อย่างสงบสุข ในทุกๆสถานการณ์